สวัสดีทุกคนมากๆนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Waresine และนี่คือ Waresine bakery Waresine bakery คลิปนี้นะคะไซจะพาทุกคนทำเมนูขนมปังโรหมูหยอง นึกซื้อนานนิดนึงเพราะว่าลืมทำหลายเมนูจัด โอเคค่ะ ว่าแต่ส่วนผสมและวิธีทำมันจะยากจะง่ายแค่ไหนนะคะสำหรับช่วงนี้เนี่ยหน้าร้อนนะคะทรายบอกเลยนะว่าทรายจะเน้นทำขนมปังเป็นพิเศษเนื่องจากว่า อุณหภูมิมันสูง ก็เลยเป็นประโยชน์ต่อการหมักแป้งนั่นเองค่ะไม่มีอะไร โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครพร้อมแล้วนะคะ เราเพิ่งเข้ามาดูช่อง Waresine เป็นครั้งแรกฝากกด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยละกันนะคะ ฝากติดตามทางช่องทางแฟนเพจ Facebook Waresine Baking Studio นะจ๊ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเข้าห้องครัวกันนะคะ แล้วเดี๋ยวทรายกลับมาชิมเมนู ขนมปังโรลหมูหยองให้กับทุกคน EP นี้ชิมให้ดูแน่นอนไปเลยค่ะ
มาค่ะดูส่วนผสมของการทำขนมปังโรลหมูหยองนะคะ จะมีแป้งขนมปังนมผงยีสต์ค่ะ น้ำตาล เกลือ นมสด น้ำเปล่า ไข่ไก่ แล้วก็เนยสดนะคะ อัตราส่วนอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยทรายแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ เริ่มต้นนะคะ ส่วนผสมของแห้งเนี่ยทรายก็จะใส่ยีสต์เข้าไปนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะถึงเวลาที่เราจะต้องรวมตัวของเหลวทั้งหมดนะ น้ำตาลเกลือค่ะ นมสดค่ะ น้ำเปล่าคนให้ละลายเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ เนื่องจากว่าส่วนผสมของน้ำตาลและเกลือเนี่ยมีความเป็นผลึกถูกไหม ถ้าเกิดว่าเราใส่ไปโดยตรงกับส่วนผสมของแป้งและยีสต์เนี่ยอาจจะทำให้มันละลายได้ไม่ดีนะคะ ดังนั้นจำเป็นที่จะต้องละลายสิ่งเหล่านี้ควบคู่กับของเหลวที่มีอยู่ในสูตรนะคะ เริ่มต้นนะคะใช้วิธีการคลุกเคล้าส่วนผสมของยีสต์นมผงแล้วก็แป้งขนมปังนะคะคลุกเคล้าพอประมาณนึงนะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ ค่อยๆใส่ของเหลวที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ พอแป้งเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ หรือว่าแป้งรวมตัวกับน้ำพูดทุกครั้งเลยสำหรับการทำขนมปังเป็นกลูเตนแล้วนะคะ ให้เราใส่เนยสดลงไปค่ะ หลังจากนั้นค่ะ นวดส่วนผสมเนี่ยจนเนียนเลยนะคะ จนมันร่อนไม่ติดโถ หรือว่าระยะเวลาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10-15 นาทีในการนวดผสมนะคะ อันนี้อัตราส่วนเล็กๆนะ ถ้าเกิดว่าปริมาณเยอะก็อาจจะใช้เวลานานขึ้นนะคะ เสร็จแล้วลักษณะที่ได้เมื่อกี้คือดึงเป็นฟิล์มบางๆประมาณนี้นะคะทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยให้นำมาพักแป้งค่ะ ระยะเวลาในการพักแป้งรอบแรกเนี่ยจะอยู่ที่ 1 ชั่วโมงครึ่งหรือว่า 2 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะคะทุกคน แป้งที่เราหมักเนี่ยจะต้องอยู่ในชามอ่างที่ทาเนยขาวบางๆนะจ๊ะ แล้วก็พันด้วยพลาสติกแรปให้เรียบร้อย นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อครบตามเวลาที่กำหนดแล้วเนี่ย ให้เราทำการ ทุบไล่ฟองอากาศที่อยู่ภายในเนื้อแป้งค่ะวิธีการของไซจะโรยแป้งนวลนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะคลึงให้เป็นขนาดเท่าถาดที่ไซนำมาโชว์เมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ซึ่งขนาดตัวถาดเนี่ยมันจะอยู่ที่ 11 คูณ 15 คูณ 1 นิ้วค่ะ ซึ่งก็คือถาดอบแยมโรนั่นเอง ช่วงแรกในการคลึงเนี่ยอาจจะลำบากและยากนิดนึงนะคะ พอเรายืดแป้งได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย วิธีการก็คือให้เราเนี่ย ใช้ไม้คลึงแป้งขนาดเล็ก ขนาดพอประมาณแบบที่ใส่สาธิตให้ดูเลยนะคะ ค่อยๆไล่ไป ทีนี้เนี่ยความสูงหรือความบางของเนื้อแป้งที่เราเกลี่ยเนี่ยรีดไปเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันเท่าไหร่นะทุกคนนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เดี๋ยวไว้ค่อยจัดการเขาอีกทีหนึ่ง แต่ว่าถ้าใช้ถาดอันเล็กเนี่ยก็จะคลึงง่ายนะ แต่พอดีว่าใส่ใช้ถาดที่มันยาวนิดหนึ่งนะคะ เพื่อความสวยงามแล้วแต่ว่าทุกคนมีถาดขนาดไหนก็ตัดครึ่งแล้วก็ทำแบบนั้นได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใช้วิธีการใช้ส้อม จิ้มเหมือนกับเราทำกรุแป้งพายเลย เพื่อไม่ให้เวลาขนมปังเนี่ยเขาขึ้นฟูแล้วมันเกิด เป็นฟองอากาศนะคะ เป็นโพรงโป่งๆ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทรายก็จะทาด้วยไข่ไก่ค่ะ แล้วก็จะตกแต่งหน้าด้วยพริกชี้ฟ้าแล้วก็ผักชีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะพักแป้งรอบที่ 2 อีกสักประมาณ 50-60 นาที แล้วนำเข้าอบนะที่อุณหภูมิ 180 องศาค่ะ ทรายใช้เวลาอบอยู่ที่ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทรายจะพาไปม้วนโรนะคะ ตอนนี้ข้ามไปก่อนค่ะ หลังจากที่ขนมปังโรของเราอบสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกคนแซะออกจากพิมพ์นะจ๊ะ แล้วก็กลับด้านที่เป็นด้านเนี่ยขึ้นมานะ ไม่ใช่ด้านหลังนะคะ ด้านหน้านะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการทานมสดค่ะ เพราะว่าตอนที่เราทาไข่ไก่เนี่ยทุกคนเห็นสภาพตอนนี้ใช่ไหม เขาจะมีความ ด้านๆนิดนึงแต่ว่าการทานมสดลงบนผิวหน้าของขนมเนี่ย แล้วก็พักให้ขนมเย็นก่อนนะคะ ทุกคนพออุ่นๆนะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าจะทำให้ขนมมีความเงาสวยมากขึ้น คือหมายความว่าผิวหน้าขนมปังของเราเนี่ยจะมีความเงาเพิ่มขึ้นนั่นเอง บางคนอาจจะทาเนยสด หรืออาจจะทานมสด หรืออาจจะทาไข่ไก่ นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะ แต่ละสูตรด้วย แต่ละขนมปังด้วย ตอนนี้เราจะมาทำการม้วนโรนะคะ วิธีการม้วนโรของทรายเนี่ย ทรายก็จะกลับด้านนี่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษไขรองอบเนี่ยปูไปก่อนนะจ๊ะ แล้วก็เริ่มต้นด้วยการทามายองเนสค่ะ จะหนาจะบางอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนได้เลยนะ สำหรับทรายก็ทรายคิดว่าสูตรเนี้ยคลิปเนี้ยทรายทำน้อยไปหน่อย แล้วก็โรยด้วยหมูหยองแบบนี้เลยนะทุกคนนะ จะหนาจะบางก็แล้วแต่เลย ชอบประมาณไหนทำประมาณนั้น โรยให้เต็มที่ไม่ต้องเหลือพื้นที่ขาวๆแบบที่เห็นในคลิปของทรายก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงระยะเวลาที่เราม้วนโรเนี่ย เอาเป็นว่าขนมปังพออุ่นๆ แล้วก็มาม้วนได้เลย ถ้าเกิดว่าเย็นสนิทเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ม้วนยาก ขนาดของทรายก็ยังม้วนยากนะคะ พอเราม้วนโรแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยทรายจะพักโดไว้อีกประมาณ 10 นาทีก่อนที่เราจะมาตัดเสิร์ฟนะคะ เพราะว่าเพื่อให้เขามัน เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้มันเซ็ตตัว แล้วทรายก็จะทำการตัดหัวท้ายของโรนะคะ แล้วก็ตัดเสิร์ฟ ความหนาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ1นิ้วนะคะ ขนาดชิ้น แล้วก็ตัดลงไปเลยนะ อันนี้ได้ 10 ชิ้นนะคะทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันท้ายคลิปนะคะ เมนูนี้ทรายชิมให้ดูแน่นอนค่ะ ตอนนี้เราข้ามไปก่อนค่ะ
โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนูขนมปังโรหมูหยอง <laughs> เรียกอะไรนะ อย่าเอาบูลจี้ทรายนะ อย่าเอาบูลจี้ทรายตอนที่ทรายอ่ะม้วน <laughs> ขนมปังโลอ่ะ คือตอนแรกอ่ะใส่ถุงมือใช่ปะแล้วพอจะม้วนจริงๆอ่ะฉันเอาถุงมือไปทิ้ง มันก็เลยตะกุกตะกากม้วนกันแบบนั้นนะ จริงๆอ่ะมันม้วนง่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือถ้าเกิดว่าทรายอ่ะไม่คือใช้ถาดที่มันเล็กอ่ะโรมันก็จะเล็กแต่พอดีว่าใช้อันใหญ่โรมก็เลยใหญ่มาก ประหนึ่งว่าดิฉันทำกินเนี่ยประมาณ10 คน 70 คนได้ ประมาณนี้นะคะเอาล่ะตอนนี้นะเดี๋ยวไซบอกก่อนนิดนึงว่าสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนไส้ด้านในคือฉันไม่กินหมูฉันไม่กินหมูหยองก็ใส่ไก่หยองก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นทูน่าก็ได้ก็ทูน่าก็เป็นทูน่ากระป๋องใส่กับมายองเนสก็คือดีแล้วก็เปลี่ยนชื่อไป ใครจะไปทำขายต่างๆนานาก็คือทำได้หมดเลยโอเคไหมเอาล่ะตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะชิมเพราะว่าขนมอยู่ในห้องครัวอยู่แล้วนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูก่อน ว้าวเป็นไง เลิศใช่ปะ วิธีการม้วนโรอะตลกมากอะ ทำทำไมนี่นะคะนี่ลักษณะโรคือถ้าเกิดว่าใส่ไส้หมูหยองเยอะกว่านี้มันก็จะใหญ่ไงทุกคนแต่ว่าไส้อะใส่นิดเดียว พร้อมแล้วชิมเลยดีกว่า นุ่ม นุ่มมาก เห็นไหม จะกินอีกเดี๋ยว เอาไว้รอถ่ายคลิป เดี๋ยวค่อยกินอีกถ่ายคลิปให้เสร็จก่อนไงแล้วเดี๋ยวค่อยกินใส่จะบอกว่าไส้โรอ่ะมันอร่อยมากคือถ้าเกิดว่าใส่หมูหยองไปเยอะๆหรือว่าทูน่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันจะเป็นแซลมอนก็ได้กระป๋องป่องอะไรก็ว่ากันไปนะคะไปหาดูละกันอยากใช้ตัวไหนเป็นพิเศษนะทีนี้เนี่ยใส่จะบอกนิดนึงว่ามันได้ประมาณ10ชิ้นซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยก็มีความหนาประมาณ1นิ้วนะคะทุกคนคือทรายตัดนะตัดหัวตัดท้ายออกใช่ไหมคะแล้วก็ตัดเป็นชิ้นพอดีคำอ่ะแล้วทรายก็แพ็กเกจจิ้งเป็นแบบนี้ ก็หรือใครอาจจะมีกล่องที่พอดีต่อ1ชิ้นก็ทำได้นะเพราะว่าคือขนมปังอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบสดใหม่อ่ะแล้วมันก็จะมีอายุการเก็บรักษาแค่ประมาณ 1-3 วัน คืออายุงานมันน้อยมาก <laughs> อายุในการจัดเก็บนะคะแต่ว่าอาจจะมีการจัดเก็บด้วยวิธีอื่นโดยที่เราอ่ะใส่สารเสริมคุณภาพของขนมปังเข้าไปอาจจะเป็นพวก กัน ราหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็น homemade จริงๆทรายก็ไม่แนะนำให้ใช้นะเพราะว่าส่วนตัวทรายอะทรายก็ไม่คือรู้สึกว่าเวลาจะทำขนมปังอะตอนที่เรียนอะรู้สึกว่าการทำขนมปังมันต้องมีแบบสารเสริมคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยคือทรายก็เลยเลือกที่จะไม่หาสูตรหรือว่าไม่พัฒนาสูตรที่มันมีสารเสริมพวกเนี้ยเข้ามาแทรกใน product ของทรายนะคะทรายก็เลยแบบคือเน้น homemade อะคือกินทำกินเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่บ้านอยากกินฉันอยากจะหยิบสูตรอันนี้มาหรือว่าจะทำขายก็ได้มันพูดง่ายว่า เอาข้อจำกัดบางอย่างออกไปแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากทำขนมมากขึ้น อย่างหนึ่งคือข้อจำกัดของแต่ละคนเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกยากเพราะว่าหาวัตถุดิบบางอย่างไม่ได้นะคะอย่างเช่นทรายเงี้ยทรายจะแบบคือถ้าสมมติทรายไปเจอสูตรแล้วทรายเจอพวกสารเสริมคุณภาพของขนมปังหรือว่า พวก M-Plex อะไรพวกเนี้ยที่ทรายเคยเห็นบ่อยๆนะคะทรายรู้สึกว่ามันยากเกินไปแล้วทรายแบบ ขี้เกียจหา คือขนาดตอนเรียนอ่ะอาจารย์ตอนที่เราเรียนในโรงเรียนหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมีพวกเนี้ยสารเสริมพวกเนี้ยไว้ แต่ว่าเนื่องจากว่าการเรียนทำขนมหรือทำอาหารบางอย่างเนี่ยเราก็จะเรียนของทรายอะเรียนอาชีวะของรัฐบาลใช่ไหมคะเขาก็จะมีเงินทุนที่สนับสนุนเรื่องวัตถุดิบพวกนี้อยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยพอเรามาเป็นผู้ประกอบการก็อาจจะต้องใช้สารตัวนี้ แต่ว่าคือด้วยความที่ทรายอะทำขนมกินเองอยู่แล้วนะคะ หรืออาจจะทำขายด้วยบางแบบถ้าลูกค้าสั่งอะไรเงี้ยทรายก็ทำขาย ซึ่งคือส่วนใหญ่อะทรายจะไม่ใช้พวกสารเสริมพวกนี้เลยทรายจะตัดออกนะคะ ซึ่งมันอาจจะมีผลก็ได้นะ คือทำให้ขนมปังฟูเบาอะไรต่างๆเนี่ย แต่ว่าส่วนตัวทรายอะที่ทรายลองแล้วอะมันก็ไม่ได้แย่ทุกคน ถึงมันจะไม่มีถึงเขาจะไม่มีสารเสริมอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แย่ โอเคค่ะ หวังว่าทุกคนจะลองทำ มีอะไรติดทันนะผักชีติดทันเลย หวังว่าทุกคนจะไปลองทำเมนูขนมปังโรหมูหยองกันเยอะๆนะคะ ได้ผลลัพธ์ยังไง แวะคอมเมนต์บอกทรายนิดนึงแล้วกันนะคะทรายอยากดู feedback บ้าง ประมาณอย่างนี้แล้วกันนะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ทรายด้วยนะคะ ใครอยากได้อีบุ๊กสูตรเค้กทั้งหมด 15 สูตรนะ สั่งซื้อได้ที่ LINE แอดค่ะ @wairessine Waresine นั่นเองค่ะ แล้วฝากติดตามช่องทางอื่นๆของทรายด้วยค่ะ Facebook Waresine Baking Studio TikTok IG Line วง Waresine ค่ะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับขนมปังโรหมูหยอง หรือใครอยากให้ทรายทำเมนูอะไรนะคะ เดี๋ยวทรายจะขอจดไว้ว่าเมนูนี้นะแล้วแต่เดี๋ยวทรายจะทุกขั้นตอนนะคะ ทุกอย่างแต่ละเมนูเนี่ยเกิดการพัฒนาสูตรก่อนนะแล้วถึงเอามาแชร์ บางทีก็ไม่ได้พัฒนาแล้วก็เห็นแล้วว่ามันบ้งเห็นไหมก็เลยเป็นประสบการณ์นะคะ เพราะว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่ทำเบเกอรี่มีปัญหาหมดทุกคน จะสูตรดีหรือยังไงก็แล้วแต่บางทีเพี้ยนที่วัตถุดิบก็เป็นไปได้โอเคก็ถ้าเกิดใครชอบทำขนมก็ฝึกฝนกันเยอะๆนะคะหรือถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการทำขนมก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวจะมาตอบให้นะจ๊ะขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะเราพบกันใหม่ EP หน้านะคะบ๊ายบาย
Sorry ass DJ.